ต้องแสร้งทำตัวเป็นคนแสน
Yes, yes. Shout out to K T ครับ
เฮ้
วันที่สอง she's gonna be on that stage for sure.
ต่อไปนะคะเป็นโอ๊ตป๊อปค่ะ โอ้ มีพุมาพอดีโอ๊ตป๊อปมาพี่บอยได้พุ
โอ๊ตปราโมทย์แล้วก็ป๊อปปองกู
ว้า
เย
ล
วคู่แห่งตำนาน
้
ใช่ถูกต้องอารมณ์ดีด้วยรับรองได้ขำกันแน่นอนนะ
Duo.
ครับ
ครับ
Yes.
อ่าเพลงช้าก็ได้เพลงเร็วก็มา
น่า
รับรองว่าทั้งได้โยกแล้วก็ได้ซึ้งแน่นอนนะครับงานนี้
ใช่ ต่อมานะคะ มาแน่ๆน้องมิลลินะค
โอ้
โอ้โห
ะ
สิบเจ็ดนาทีที่ฉัน
Brah.
เออ
รอเธอ จะต้องอดทนอย่างนี้อีกนานสักเท่าไหร
อย่าอย่า
Shout out to Millie.
มิลลิมาพร้อมกับ
ดีเจงง
Dream Girl นะครับ Flower Fire กับกาวซินี่นะครับ
ดีเจงง That's right
Flower.
พี่วอยพี่วอยได้ประวานประวานเมื่อ
come on
กี้พี่วอยได้ประวาน
We got a flower.
โอเคอาวานวานวานสิบเจ็ดนาทีที่ฉัน
เพลงมาแล้ว
รอเธอ
เออ
อีดีเจนี่
เขาร้อง เออนักร้องนำดนตรีแล้วนะ ได้ไหมครับ
เพลงอะไรนะคะเมื่อกี้
นางไม่ได้เตรียมเพลง
อ่า
สิบเพลงนั้นไว้
เออเป็นนำเพลง
อ่า
เออไม่เป็น
ไว้
โอเ
ไรไม่ไม่
อ่าเจอ
ค
ลืมไม่ลืมไม่ลืมไม่ลืมเขาเป็น
มิลลิต้องบอกว่าทุกคนศิลปินระดับโลกนะ
เลือดนะเออเออ
ใช่ถูกต้องเขาไป
และ
เขาเขาไปออก
โคเชล่ามาแล้ว
แน่นอน
นำดนตรีมากมาย
นะ
และแน่นอนนะคะ ปิดท้ายเลยปิดท้ายที่ทุกคน
ถ่ายด้ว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 ย
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ปิดท้ายในวันนั้นนะครับแต่ว่า
อ่ะแค่วันนี้เป็นศิลปินปิดท้ายที่รายชื่อบอก แต่ไม่รู้ว่าขึ้นตอนไหน
อ่าฮะ อ่า
อ่า
ครับ
ฮะ
อ่า แน่ๆ เราได้พบกับงาน Land of Music นะคะวันที่ ยี่สิบเอ็ด ธันวาคมนี้กับ Body Slam
เย้
โอ้
ไปเจอพี่ตูนกันเยอะๆนะครับ
ไปดูพี่ตู
ใช
มา
นกันมัน
Yes เตรียม
่
แน่นอน
โยกกัน
นั่นเพลงพี่ตูนดีเจเราแม่นเลยไหม นึกดู
นึกอะไรไม่ออกบอกพี่ตูน
เดี๋ยวนี้มันจะเลือกเพลงมันมัน
ทุกคนอย่าลืมนะครับ ไปกดเก้าอี้กันนะครับกดเก้าอี้เราได้บัตร
จะไปแตะขอบฟ้าอะไรอย่างเงี้ย
เออ
เข้าสองวันนะครับ เก้าอี้ เข้าได้สองวันเลยนะครับ ที่ Land of Music นะครับ วันที่ ยี่สิบ แล้วก็ ยี่สิบเอ็ด ธันวาคมนี้ครับ ที่สวนผึ้งราชบุรี
เป็นจังไดละนอกความรัก
ไป
เป็นพันผือละนอกความรัก
ไป
อ่ะมา คำเฮียคำเฮียพันผือละความรัก
เฮ้เฮ้
ดูขอบตากูด้วยแต่ละวัน
ไป ดูขอบตาด้วย
Yeah.
จ้าอีพี่เวย์เริ่มงงแล้ว
โอเคก็
กูสาคิดกูมานาน
ทั้งหมดนี้นะคะ จะบอกว่าเป็น line up ศิลปินทั้งหมดนะคะ ที่จะมาในงาน
ใช่ครับ
Land of Music นะคะ ซึ่งเรามีทั้งหมด อ้าว ตายแล้ว
อ้าว ไปแล้ว
ไปไหนอะ
กัน
ล็อบเริน
โดน
อ่าลิขสิทธิ์
โดนเลยอ่ะโดน
โดน
แล้วมั้ง
อะไรอ่ะ
ลิขสิทธิ์
โอเค
อ๋อโดนลิขสิทธิ์เพลง
ขอโทษครับ
ขอโทษครับ I love TikTok I love
ขอโทษครับ ติ๊กต็อก ครับ
ขอโทษ
แล้ว TikTok เลย
TikTok
ครับเวลา
TikTok ครั
I love TikTok I love
TikTok ขอโทษครับ
I love TikTok
ขอโทษที่รบกวนนะครับ
ครับตะกี้อุตส่าห์ร้องเพลงว่าเป็นบันพลือแล้วนอกความ
I love TikTok
จริงๆเราพยายามจะ
รัก อุตส่าห์หลบ
ทำให้เสียงแทรก
หลบลิขสิทธิ์แล้วเล็กเดียวอัน
ใช่ อ่ะทวนนะคะ ทวนก็คือว่า
TikTok หูไวจัง
ทวนนะคะ เก้าอี้ตัวนี้นะคะ มีในตะกร้าให้กดเรียบร้อยแล้วนะคะเก้าอี้ตัวนี้มีในตะกร้าให้กดเรียบร้อยแล้วนะคะ
ตะกร้าเด้งเลยเหรอ ใช่ครับ
กดเก้าอี้ไปในราคา หนึ่งพันเก้าร้อย บาท แล้วคุณดูคูปองว่าคุณได้เท่าไหร่ ใครได้ราคาเท่าไหร่มาบอกหน่อยนะคะ
อ่าฮะ
แล้วก็ได้บัตรเข้างานหนึ่งใบ เข้าได้สองวัน บัตรนี้นะพี่นานาอยากโชว์นิดนึง เวลาคุณได้ไปนะคะ เวลาคุณกดไปแล้วเนี่ย บัตรนี้เนี่ยนะคะ เป็นบัตรเข้างานสองวันแต่คุณจะต้องติดต่อมารับบัตรจริงตามรายละเอียดตรงนี้นะ
ใช่ครับ
ตามรายละเอียดตรงนี้ ติดต่อมารับบัตรจริงตามรายละเอียดตรงนี้ เพราะฉะนั้นนะคะ สามารถที่จะเห็นเข้าไปในกล่องเลย เวลาได้กล่องไปแล้วได้กล่องเก้าอี้ไป ควรถ่ายวิดีโอไว้ด้วยนะ
อืม
เออจริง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 
ถ่ายวิดีโอไว้นิดนึงนะคะถ่ายวิดีโอนิดนึง พอได้ตัวนี้เสร็จแล้วมันก็จะได้ตัวนี่ค่ะ เป็น voucher ส่วนลดตัดผมนะคะ ของ Never Say Cutz ด้วย
ว้าวว้าว
คือคุ้มมากๆนะคะสำหรับเก้าอี้ตัวนี้คุ้มจริงๆ ได้บัตรเข้างานหนึ่งใบเข้าได้สองวัน แล้วก็เป็นคูปองตัดผมจาก Never Say Cutz ด้วยนะคะ
ครับ
ก็ปิว
โอเคค่ะ ไปแล้วค่ะ
แต่ตะกร้าปิวแล้วใช่ไหม
ปิวไปเรียบร้อยแล้วค่ะ
จบค่ะ ขอบคุณครับ ขอบคุณ TikTok คร
ขอบคุณนะคะขอบคุ
ขอบคุณคร
ับ
ณค่
ย่
ับ
ะ
าเป็นไง อี ดี เจ มึง เปิดได้ดังเชียลิขสิทธิ์ลิขสิทธิ์มึงก็ไม่เช็คเห็นไหมพังพินาศกันไปหมดเลย
อ่ะพี่เวฝากหน่อยแล้วกันนะคะ ทิ้งท้ายค่ะ
ครับฝากนะครับฝากขอบคุณทุกคนนะครับ
ก็ไปกดกันได้ที่ไบโอของนานาได้ด้วยนะคะ
ใช่ครับ Land of Music นะครับสวนผึ้งราชบุรีนะครับธันวาคมนี้นะครับวันที่ ยี่สิบ แล้วก็ ยี่สิบเอ็ด นะครับ Line up แน่นนะครับ Lots of music, lots of different types of genres แล้วก็หลากหลายแนวเพลงนะครับหมอลำฮิปฮอปป๊อปอ่าลูกทุ่งร็อกเต้นแจ๊สมีดีเจ no dead air สนุกสนานกันแน่ๆครับอยากให้ทุกคนไปนะครับ
โอเคขอบคุณค่
โอเคครับขอบคุณพี่เอครับขอบคุณ
ขอบคุณพี่เว
ะ
ครับ
เราไปเจอพี่เวตัวจริงกันที่งานนะเออ
ขอบคุณครับ
ค่
เฮ้ยเสื้อ
ไทเทเนียม
ะ
สวยมากอยากได้เสื้อพี่เว
อ่ะเสื้อพี่เวย์พี่จะโชว์เสื้อหน่อย
โอ้ เฮ้ย
ซื้อที่ไหนอะพี่เว ราคาเท่าไหร่อ่ะเอามาปักตะเอามาปักตะกร้าได้ป่ะ
เสื้อจริง ๆเสื้อมีในตะกร้าด้วยใส่เข้ามาสิ ตะกร้าเสื้อก็มี
เฮ้ยสวยมากลูกทุ่งเลยอ่ะ
เฮ้ยหล่อจังเลยอ่ะ
เปิดไปดูมันมีตะกร้าอื่นอยู่
Let's go.
โอโอเค
มีตะ
let's go thank you พี่เวครับ
เปิดไปดูมี
thank you ครับพี่เว
ขอบคุณคร
มีแต่ว่ามันไม่ขึ้นให้เราต้อง
ขอบคุณครั
ับ
ไลฟ์ใหม่
บ
อากาศหนาวๆ อี ดี เจ มึงช่วยเลิกได้ไหม
เอาออกหมดเลยพี่นา